ก่อนจะกลับคืนสู่ดินถิ่นกำเนิดจึงได้เปิดคำโบราณอ่านเตือนสอนบอกเรวัตะให้รู้หมดทุกๆตอนมีสุนทรว่าดังนี้จงฟังเอาบัดเน พันธุมะเว้าละเอินสังเลวัตตาก่อนสิไหลลาปางโลกซ้ายขึ้นบ้านลา เลวัตตาเอ้ยเลวัตตาเอ้ยเอ้ยเอ้ยนอนนอน โอ้ยเจ้าผู้สมพันกามาทำงานอยู่บ้านเพิ่นอย่าได้เฮ็ดกือขืนยามเจ้านายเพิ่นใส่อันใดนั้นในมันเพียน ขันเจ้ากินบนบ้านอย่าเหี่ยวรถหลังคาเรือนเขียนด้วยมือของตนอย่าได้เอาตีนลบอ่านกระบวนในจบบ้านนะอย่าเป็นคนนอกเขียนสั่นละมือคิดในที่ซื้อว่าคุณความดีบ่แม่นของที่ซื้อได้ละถือไว้กะบ่เสีย ความเจเลพาคนนายละความจังไรพาคนเนาปากจะหนักหูยาเบาเบาให้มันจัดต่อยกันมีอ้อยตึมตาดนะงานคือเงินเงินคืองานอย่าเกียจขานเพิ่นสิว่าสันหลังยาวนอนรู้จักยามนอนลุกรู้จักยามลุกตื่นแต่มันบ่ทันแก่ โอ้ยเพิ่นเป็นนายโตเป็นแรงอย่าปีนเกี่ยวเกินหน้าที่จงสำนึกทุกๆชั่ววินาทีว่าเราเป็นลูกจ้างอาศัยเขาละเพิ่นกินนะดินรู้จักบอนดินอย่าดินดันดันตายลูกคำเอ้ยคนทั้งหลายอยู่ในเฮือนทานเศรษฐีทั้งกาย นะ ถือเป็นนายเสมอนามุตติดาภรรยาเศรษฐีทานกะแล้วยาใจสมบัติจัญญาอีกว่าใจมวนเมงอย่าแข่งข้าวละเป็ดเสียง คนในเมืองละลายลีอย่าเสียคนพวกคนสัวเขาพามวนเจ้าอย่าว่าเขาพาบีเจ้าอย่าให้ เลวัตตาเอ้ยสิไปใส่มาใส่บอกเจ้านายให้ทราบหมู่พอลาแล้ว ให้อยู่ดีลูกคำเอ้ เมื่อพันธุมะสั่งสอนเลวตะแล้วก็พระนั่งเกวียนเปลี่ยนวิถีคืนสู่บ้านแดนจันทานโดยทันทีลาเศรษฐีและทุกคนพ้นจากเมืองก็มีนากาลบัดนี้